สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาท่าน้ำที่มีประวัติศาสตร์นะครับ มีประวัติศาสตร์ยังไงนะครับ ก็คือท่าน้ำแห่งนี้นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ เคยยกทัพทางเรือนะครับ ขึ้นมาณท่าน้ำแห่งนี้นะครับ เพื่อจะนำทัพไปตีพม่าที่ค่ายจีนบางกุ้งนะครับ ท่าน้ำแห่งนี้สมัยโบราณเลยนะครับ เป็นวัดร้างนะครับ หลังจากพระเจ้าตากรบชนะแล้วนะครับ ทหารที่จงรักภักดีนะครับ ก็มีทั้งชาวไทยและชาวจีนนะครับ ร่วมกันตั้งศาลเจ้าดีขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชุมชนนะครับศาลเจ้าแห่งนี้ชื่อไท้เพ็งอ๊วงกงนะครับ ในศาลนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับ และมีการอัญเชิญรูปนะครับ ของพระเจ้าตากนี่มาไว้ในศาลแห่งนี้ด้วยนะครับศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะมีรูปของพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วก็จะมีคาถาบูชานะครับศาลเจ้าแห่งนี้สมัยโบราณนี่ เท่าที่ผมทราบประวัติมานะครับ คนที่เดินเรือทางแม่น้ำแม่กลองนี่นะครับ ก็จะมีการไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็มีการบนบานศาลกล่าวนะครับ ส่วนมากก็จะบนด้วยประทัดนะครับ วันนี้ผมมาก็จะมีการแก้บนตลอดเวลาเลยนะครับ การจุดประทัดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนที่เดินทางทางบกทางเรือมาสักการะอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ ขอบคุณครับ